กลับมาพบกันอีกรอบนะคะ หลังจากคราวที่แล้วที่ลาล่าได้บอกไปนะว่าเรามี gem อยู่ในมือถึง1,000เพชรเนี่ย1,000 gem เนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็มาถึงสายสุดท้ายของเรานะคะ สายสะสมนี่สายแบบว่าพวกหวงสมบัติทั้งหลายเนอะสายนี้มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ จุดประสงค์นี้ก็ต้องการสะสม gem เพื่อเอา gem เนี่ย gem แคปซูลนะคะ แบบ 10 ครั้งรวดเลยไปเปิดนะคะ เพื่อลุ้นของระดับเกรด SS นี่ หรือไม่ก็เอา gem เนี่ยไปซื้อตัวละครเพิ่มก็คือสายนี้นะคะต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะ ด้วยของที่เรามีแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีอยู่แล้วเนี่ย 1,000 gem แต่ภารกิจที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะไปต่อยอดเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนมากนะคะ เพราะว่า เรามีตังกันอยู่น้อยนิด แต่เราต้องใช้ gem กันน้อย เราต้องใช้ gem ถึง 2,000 gem ทั้งๆที่เรามีแค่ 1,000 gem เท่านั้นเองนะคะ โอกาสจะได้เกรด S เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เพชรเยอะเหมือนกัน ซึ่ง แอดจะมาแนะนำวิธีการสะสมแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราก็ต้อง เข้าด่าน เพื่อที่จะทำคะแนนสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเพชรให้ที่เขากำหนดมาอย่างเช่น 30 90 120 ยิ่งเล่นลึกๆเนี่ยมันก็จะได้เพชรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเอาไปสะสมเพื่อที่จะซื้อตัวละครเพิ่มนั่นเอง เห็นไหมเล่นผ่านแป๊บเดียวปาไป 2,000 แล้ว 2,000 gem นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ และซึ่งด่านแต่ละด่านเนี่ยก็สามารถให้เพื่อนๆได้ฝึกฝนกันไปด้วยเลย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามี gem ที่จะไปช้อปปิ้งไปซื้อของในร้านค้าได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เรามีแล้วปุ๊บเราก็จะเอา 2,000 gem ที่เรามีเนี่ยไปสุ่ม และแถมที่สุ่มครั้งนี้เนี่ยสุ่ม 10 ครั้งได้ฟรีอีก 1 ครั้งด้วยคุ้มมากๆเลย2,000 gem เนี่ย มีโอกาสที่จะได้เกรด SS ด้วยนะ โห เป็นไงล่ะ เปิดปุ๊บได้ปั๊บ ของดี ดากูนอฟนะ และที่เหลือนะคะ น่ายังได้หมวกเกรด S ด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ ถือว่าคุ้มแล้วนะ ถึงแม้จะได้แบบไม่ได้ full option ขนาดนั้น แต่ถือว่าระดับ SS นี่หายากนะคะ แค่วิธีที่เราค่อยๆนะ ค่อยๆสะสม ค่อยๆเก็บเวลกันไป ค่อยๆตะลุยด่านเนาะ หรือ ถ้าเราไม่เปิดไปซื้อตัวละครเพิ่มนะคะ แล้วก็เข้าไปจัดทีมโชว์กันเลย สมมุติลาล่าซื้อตัวนี้ ซื้อตัวเองสิ ทำไมล่ะ สวยขนาดนี้ นะ ปึ๊บมาแล้วก็เข้าไปที่ทีมปฏิบัติการนะคะ เพื่อไปดูตัวละครที่เราเลือกมา เป็นไงล่ะเน้นแทน อยู่คนเดียวไม่เหงาแล้วเรามีเพื่อน เพื่อนนี่เราก็สามารถที่จะเข้าไป up skill up อะไรเพิ่มได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นทางเลือกนะคะ เล็กๆน้อยๆที่ลาล่าอยากจะนำเสนอ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างจากลาล่าก็ได้นะคะ เพียงแค่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเราไม่รู้จะเอาเงินเอา gem ไปทำอะไรนะคะ มีตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าใครนึกไม่ออกลองกลับไปดูคลิปนี้ที่ลาล่าแนะนำไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็อาจจะมีสายที่เพื่อนๆถูกใจนะคะ อยากจะลองทำตามดูก็ได้เนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณที่ติดตามชมกัน ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆ มีอะไรใหม่ๆที่จะมาบอกเพื่อนๆเนี่ย ก็เดี๋ยวติดตามทางหน้าแฟนเพจแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย